อาการของแกเนี่ยก็เปลี่ยนไป พฤติกรรมของแกก็เปลี่ยนไป เอ่อ เนื่องจากว่าแกตัวแกเองเนี่ยแกก็รับรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าแกมีมะเร็งติดตัวกลับมานะคะ เอ่อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับเราอีกครั้งนะคะ ในช่องมาดามฝรั่งสวีเดนค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ในการได้ดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งตับนะคะ ผู้ป่วยคนนี้เป็นผู้ชายอายุประมาณ เจ็ดสิบ กว่านะคะ เขาอยู่ในส่วนของ särskilt boende särskilt boende นี่ก็คือมันจะกึ่งๆระหว่าง boende กับ hemtjänst นะคะ แต่ว่าเราจะมีสถานที่ให้ แต่ค่อนข้างที่จะแบบ จะจะจะไม่เหมือนกับกับ อพาร์ตเมนต์นะคะ ที่เป็นตึกเป็นหลังๆ มันเหมือนเหมือนโรงพยาบาลอย่างนั้น คือจะไม่ใช่แบบนั้น อันนี้ก็จะสร้างแล้วแต่ค่ะว่าจะเป็นกี่ชั้น อันเนี้ยเขาก็ทำชั้นเดียว แล้วแกก็อยู่ คนเดียวนะคะ ในในในห้องของแก ก็จะมีทั้งห้องนอนห้องน้ำห้องรับแขกห้องครัวอะไรอย่างเงี้ย ห้องนอนบางบางห้องเนี่ยมีสองห้องนอนก็แล้วแต่นะคะ ก็จะมีห้องเอ่อเก็บของทำความสะอาดอะไรต่างๆตรงนั้นนะคะ แต่ทีเนี้ยคุณลุงท่านเนี้ยท่านป่วยเป็นมะเร็งตับ แต่ว่าไม่ได้รู้ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ เพิ่งเพิ่งมารู้ก่อนที่ท่านจะเสียเนี่ยได้ไม่นานนะคะ เอ่อเนื่องจากว่าเกิดจากการที่ท่านเนี่ยเอ่อผอมลงมากๆ น้ำหนักลดลงเยอะมากนะคะ แล้วตัวเนี่ยเริ่มเหลือง นะคะ แล้วก็เอ่อท้องเนี่ยบวมแข็ง คือเหมือนแบบคนท้องสักประมาณ คนผอมๆท้องสักประมาณเอ่อ เจ็ดแปดเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะ ท้องใหญ่มากนะคะ แล้วก็เอ่อเริ่มเหนื่อยอ่าเริ่มมีการเจ็บปวดตามร่างกายอะไรต่างๆนะคะ บางครั้งก็ ไอเอ่อมีเลือดปนออกมานะคะ ขับถ่ายบางทีก็มีเลือดปนออกมาอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งเอ่อ ไปหาหมอในการที่เขาเอ่อ เนี่ยบอกงี้ก่อนนะคะว่าเอ่อ ถ้าเกิดว่าใครที่สามารถดูแลตัวเองได้เนี่ยเข้ามาอยู่ใน särskilt boende เนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้เนี่ยก็จะปล่อยนะคะให้จัดการตัวเองทั้งหมดทั้งในเรื่องทำความสะอาดร่างกายในการเก็บที่หลับที่นอนในการเอ่อทำอาหารเราก็มีหน้าที่เข้าไปดูตามเวลาเท่านั้นเองห้านาทีสิบนาทีเข้าไปพูดคุยไปถามไถ่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเท่านั้นนะคะเพราะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อที่ที่เนี่ยเขาก็จะมีถึงเวลาทานอาหารกลางวันเนี่ยทุกคนก็จะมารวมกันอยู่ที่ห้องอาหารนะคะ ทุกคนก็จะเดินมา ใครที่เดินไม่ได้ก็จะมีพนักงานไปรับนะคะ ไปเข็นรถมาหรือว่าไป เดินมาด้วยอะไรเงี้ยเพื่อพยุงไม่ให้ล้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ คุณลุงท่านเนี้ยท่านสามารถที่จะเดินมาที่ห้องอาหารเองได้ แต่ก็เริ่มเห็นว่าสีหน้าเนี่ยเริ่มเริ่มจะซีดลงอะไรประมาณอย่างเงี้ย ตาท่านเนี่ยก็จะออกเป็นสีเหลืองนะคะเนื่องจากว่าเป็นมะเร็งตับ ก็หลายหลายคนในเพื่อนเพื่อนในกลุ่มเนี้ยเขาก็จะมีการพูดคุยมีการทักกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแกก็เริ่มรู้สึกว่าเหมือนแบบ เอ่อเหมือนไม่อยากตอบคำถามใครเริ่มรู้สึกไอ้นั่นอะตัวแกเองอะแกคงกังวลอยู่แล้วล่ะว่าแกอาจจะมีโรคร้ายเกิดขึ้นในในร่างกายแกอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ไปตรวจเท่านั้นเองนะคะเอ่อพอแบบก็เหมือนยังไม่อยากไม่อยากจะมาร่วมมาร่วมวงด้วยเพราะจะต้องมาเจอเพื่อนๆมาพูดคุยแล้วก็ต้องมาตอบคำถามในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากจะตอบอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะสังเกตจากสีหน้าของแกแล้วก็จากการที่แกตอบคนอื่นที่ถามแกเหมือนแบบมันไม่เต็มใจจะตอบอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่สักพักหนึ่งค่ะจนกระทั่งแกก็ จะต้องถูกส่งไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจอาการต่างๆหลังจากที่พยาบาลมานะคะเพราะว่าในแต่ละบอกก่อนว่าในในแต่ละพื้นที่เนี่ยในแต่ละสถานที่ที่อย่างเงี้ยจะมีพยาบาลเขาดูแลอยู่นะคะพยาบาลเขาดูแลอยู่แล้วก็มีหมอของแต่ละคนอยู่แล้วนะคะว่าใครเป็นหมอฟันใครเป็นหมอเอ่อประจำตัวแล้วพยาบาลใครดูแลในเบื้องต้นเนี่ยพยาบาลเขาจะมาตรวจดูอยู่แล้วเขาก็ประเมิน อาการเบื้องต้นนะก็มีการส่งตัวไปตรวจนะคะ เอ่อแกไปโรงพยาบาลน่ะแล้วแกไม่ได้กลับมาเนื่องจากว่าเอ่อจะต้องอยู่เอ่อฟังผลเนื่องจากอาจจะอาการค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงก็เลยต้องอยู่พักที่โรงพยาบาลก่อน ก็อยู่ร่วมอาทิตย์อะค่ะแล้วก็กลับมาพร้อมกับผลบอกว่าแกเป็นมะเร็งตับนะคะแล้วก็อยู่ในระยะสุดท้ายแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าเอ่อ ขณะว่าการหมอทางหมอทางการแพทย์อะไรต่างๆของสวีเดนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทันสมัย ดีนะคะก็มีการตรวจสุขภาพดูแลมีการให้ยาอะไรกันอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงตรวจไม่เจอนะคะหลังจากที่แกกลับมาแล้วเนี่ยอาการของแกเนี่ยก็เปลี่ยนไป พฤติกรรมของแกก็เปลี่ยนไปเอ่อเนื่องจากว่าแกตัวแกเองเนี่ยแกก็รับรู้อยู่แล้วนะคะว่าแกมีมะเร็งติดตัวกลับมานะคะ เอ่อ แกก็จะรู้สึกซึมเศร้าแล้วก็ไม่ไม่พูดไม่คุยอะไรกับใครแล้วก็มื้อกลางวันที่จะต้องออกมาทานอาหารร่วมกับคนอื่นๆเนี่ยแกไม่ออกมาเลยนะคะแกขอทานอาหารที่ที่ห้องของแกนะคะเราก็จะเอาไปให้ก็พยายามถามไถ่สารทุกข์สุขดิบแกก็จะตอบแบบไม่อยากจะตอบนะคะก็จะนั่งสูบแต่บุหรี่นะคะเราก็จะคอยบอกแกบอกว่า เอ่อไม่อยากให้สูบเยอะอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกเหมือนกับบอกว่า มันก็เป็นสิ่งสุดท้ายเหมือนเป็นเพื่อนแกมันเป็นสิ่งที่คลายเครียดให้แกแกอะไรอย่างเงี้ยแกขอตรงนี้นะคะขอขอสูบตรงนี้ ก็เราก็เลย ต้องปล่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นความประสงค์ของเขาเอ่อ ในอาการของแกเนี่ยนอกจากท้องจะบวมแล้วเนี่ยตัวจะจะจะผอมลงเยอะมากนะคะกลับมาเนี่ยก็ผอมลงอีกนะคะแล้วก็กินอาหารได้น้อยลงแล้วก็เหมือนแบบ เอ่อ หลังจากที่แกกลับจากโรงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยพนักงานเนี่ยเริ่มช่วยแกมากขึ้นก็ไปดูแลอาหารเนี่ยสามมื้อให้แกเลยนะคะเช้ากลางวันเย็นแล้วก็มีการเข้าไปถามไถ่อาการเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาแล้วก็พยายามที่จะบอกแกบอกว่าถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรที่พิเศษที่เร่งด่วนน่ะไม่ต้องไม่ต้องนั่นนะคือลามมาได้เลยเรามาหาทันทีอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แอบมาดูแกเพราะว่าแกจะนั่งอยู่ตรงริมหน้าต่างอ่ะเป็นอะไรที่เศร้ามากสำหรับคนที่ที่ที่รู้ตัวเองอ่ะนะในที่มันไม่สามารถที่จะรักษาได้แล้วในในในระยะสุดท้ายตรงเนี้ยตัวแกเองเนี่ยเอ่ออาการตัวเหลืองเนี่ยมันก็มีมากขึ้นเพราะว่าเป็นมะเร็งที่ตับนะคะ เอ่อแล้วก็เอ่อตาเนี่ยก็เหลืองหน้าก็ซีดตัวก็ผอมนะเอ่อกินอะไรก็ลำบากแล้วก็มีอาการเจ็บข้างใน อยู่ตลอดเวลาต้องให้ยาเอ่อตามเวลาเลยนะคะเอ่อรวมทั้งมอร์ฟีนด้วยอะไรเงี้ยก็ช่วยแก ก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะไปแกอยู่อยู่ประมาณสักประมาณ ร่วมๆสองเดือนนะคะในวันที่แกเสีย เป็นช่วงเช้า นะคะนี่นี่เราไม่ได้ประสบกับตัวเองนะแต่ว่าเพื่อนร่วมงานอะเล่าให้ฟังว่าเออ เขาอยู่เวรกลางคืนแล้วก่อนเราจะไปเริ่มงานเจ็ดโมงเช้าเนี่ยมันจะมี เอ่อเวรกลางคืนเนี่ยที่ก็ดูอยู่แล้วแกเนี่ยลาม พอเพื่อนเอ่อเข้าไปที่ห้องเนี่ยก็จะเห็นว่าแกน่ะทั้งอึทั้งอาเจียนทุกอย่างเนี่ยมีแต่เลือดออกมาทั้งนั้นเลย นี่เป็นอาการที่แบบ คือมองแล้วเนี่ยคือคือมองว่าน่าสงสารเราในส่วนของพวกเราเองเนี่ยไม่ได้มองว่าน่ากลัวน่ารังเกียจอะไรตรงนั้นนะคะแต่เรามองว่า เป็นอะไรที่แบบมันหดหู่ใจมากเห็นในสภาพที่แบบว่า ตัวแกเองแกขยับตัวเองไม่ได้มีแต่เลือดออกทั้งทางก้นทั้งทางปากอย่างเงี้ยนะคะคือเต็มไปหมดเอ่อด้วยความที่แบบว่าแบบแล้วก็หายใจแบบรวยรินอะ เอ่อก็เอ่อโทรทั้งเรียกทั้งพยาบาลเรียกทั้งเอ่อรถฉุกเฉินนะนะคะที่ที่จากโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย คือในระหว่างที่ที่ที่รอรถเอ่อ ambulance มาเนี่ย แกก็เริ่มแบบใกล้ใกล้ใกล้เต็มทีจนจนจนเฮือกสุดท้ายอ่ะก็แกก็เสียอยู่ตรงนั้นนะคะ จมกองเลือดของแกเองอยู่ตรงนั้นนะทั้งถ่ายทั้ง อาเจียนออกมาคือแบบมองดูแบบเนี่ยแหละคือ อาการของคนที่เป็นโรคมะเร็งตับในระยะสุดท้ายซึ่ง แทบไม่ได้รับการรักษาอะไรเลยนอกจากยาแก้ปวดนะคะมัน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 ลามไปหมดแล้วมันไม่สามารถที่จะ ไปสกัดกั้นตรงไหนหรือรักษาอะไรตรงไหนได้แล้วนะคะมันก็เลย ต้องต้องต้องจบลงอย่างนี้นะก็ถึงบอกว่าการดูแลรักษาสุขภาพเนี่ย มันมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับทุกคนอะเนาะเรามาพูดได้เนี่ยในประสบการณ์ที่เราได้ประสบเห็นได้สัมผัสกับคนป่วยที่เขาป่วยเป็นโรคต่างๆเท่านั้นเองแต่ว่า บางสาเหตุบางอาการบางโรคเนี่ยมันก็อาจจะมาจากกรรมพันธุ์แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยถึงจะเป็นกรรมพันธุ์เนี่ยแต่การดูแลร่างกายตัวเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ กว่ากว่าตรงนั้นนะคะอยู่กับมันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเรื่องยากค่ะเป็นเรื่องยากกับพูดง่ายนะในการที่จะอยู่ร่วมกับกับกับสิ่งพวกนี้แต่ว่าคนที่ทำคนที่ประสบอ่ะเขาจะรู้สึกว่าแย่มากๆมันยากนะคะเพื่อนๆก็เนี่ยค่ะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะในการที่ได้ดูแลผู้ป่วย ที่เป็นโรคต่างๆนะคะก็จะมีอีกหลายเคสนะคะที่ที่ที่เป็นมะเร็งคนที่เนี่ยเป็นมะเร็งเยอะนะคะในใน แทบจะทุกวัยเลยแต่ว่าในวัยผู้สูงอายุเนี่ยการดูแลก็ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่า ลำบากกว่าวัยอื่นนะคะเพราะว่าจะมีเรื่องของโรคความจำเสื่อมเนี่ยเข้ามาด้วยหรือว่าอาจจะมีโรคอื่นๆแทรกซ้อนเข้ามาด้วยนะคะมันก็ ทั้งอารมณ์นะทั้งป่วยทางอารมณ์ป่วยทางร่างกายมันก็ส่งผลพวกเราเองที่เป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ตรงนี้ก็ต้องต้องจิตแข็งใจแข็งพอสมควรนะคะถึงถึงจะอยู่ร่วมกับกับ กับเขาได้ดูแลเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้เท่านี้ค่ะแล้วในส่วนในคลิปต่อไปจะ มาเล่าประสบการณ์เรื่องอะไรให้เพื่อนๆฟังอีกเนี่ยต้องรอติดตามนะคะ ค่ะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ